สวัสดีค่ะ มัดหมี่จาก Lenso Thai นะคะ และนี่ก็คือรายการยางจะเล่า ค่ะแล้ววันนี้นะคะหมี่อยู่ที่ร้านโพไทยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหมี่จะมาพูดถึงอายุและระยะเวลาในการใช้งานของยางทั่วไปแล้วก็ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งยางนะคะหลักๆเนี่ยแบ่งเป็น สอง ประเภทนั่นเอง ก็คือยางเปอร์เซ็นต์ทางด้านขวามือของหมี่นะคะ แล้วก็ยางใช้งานของรถยนต์ทั่วไปนะคะทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะเดี๋ยวหมี่ขอพูดถึงตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอายุและระยะเวลาในการใช้งานของยางตัวนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น กิโลนั่นเองค่ะ หรือว่าไม่ควรเกิน สี่หรือ ห้า ปีนะคะ ถ้าในกรณีที่เอาไปบรรทุกของหนักนะคะ หรือว่าตกหลุมบ่อยๆเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนยางนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าโครงสร้างด้านในของยางเนี่ยจะพังแค่ไหนนะคะสำหรับรถที่จอดไว้เฉยๆนะคะ ก็ไม่ควรจะเกิน ห้า ปีนะคะ เพราะว่ารถนะคะที่ไม่ได้ใช้งานแล้วจอดอยู่เฉยๆกับที่เนี่ยจะทำให้เกิดน้ำหนักนะคะ กดลงไปทับยางอยู่ในจุดเดียวนะคะ ซึ่งจะทำให้โครงสร้างภายในของยางเนี่ยเสียหายได้เช่นกันค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งยางนะคะเป็นสินค้าที่มีการหมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจอดไว้นานๆหรือว่าใช้งานเกินอายุของมันเนี่ยจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าแตกได้นั่นเองค่ะ มาทางด้านขวามือนะคะ นี่ก็คือยางเปอร์เซ็นต์หรือว่ายางมือสองนั่นเองค่ะยางเปอร์เซ็นต์หรือว่ายางมือสองเนี่ยคือยางอะไรนะคะ จริงๆแล้วนะคะยางนี้เนี่ยเป็นยางที่มากับรถป้ายแดงนะคะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยขับไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ หรือในกรณีที่บางคนนะคะ อยากจะเปลี่ยนล้อหรือว่ายางลายใหม่นะคะ แล้วยางตัวนั้นที่เขาใช้อยู่เนี่ยยังไม่หมดประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่ายางตัวนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นยางเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะยางเปอร์เซ็นต์นะคะหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ซึ่งยางเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจริงๆหาไม่ยากเลยค่ะ หาได้ตามร้านที่มีขายล้อหรือยางแม็กทั่วไปนะคะ หรือว่าร้านยางที่มีการ turn บ่อยๆนะคะ ซึ่งร้านพวกนี้เนี่ยก็จะมีขายยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนที่สองนะคะมีอยากจะบอกนะคะวิธีดูคร่าวๆนะคะ ว่ายางเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หน้ายางหรือว่าแก้มยางนะคะ จะต้องไม่บวมนะคะ หรือว่ามีรอยที่ปูดขึ้นมานั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะ ยางเนี่ยจะต้องไม่ควรมีรอยทะลุรั่วซึมนะคะ หรือว่าแตกลายงานะคะ ซึ่งดอกยางนะคะ ควรจะสึกหรอเท่ากันทุกเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะคะ ควรจะกินเท่ากันหมดเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยยางเปอร์เซ็นต์นะคะเหมาะกับผู้ที่มีงบน้อยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าความเสียหายด้านในของโครงสร้างยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ หรือว่ายางเนี่ยถูกใช้งานมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาไปใช้ในระยะยาวเนี่ยจะมีผลต่อความปลอดภัยนะคะ การเลือกซื้อยางนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีอยากให้คำนึงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยางมือหนึ่งนะคะไม่ได้มีราคาที่สูงมากจับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะคะเลยอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ ก่อนที่จะซื้อมาใส่ในรถนะคะ